พรบคอมพิวเตอร์ คือ พระราชบัญญัติที่ว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็น พรบที่ตั้งขึ้นมาเพื่อป้องกันควบคุมการกระทำผิดที่จะเกิดขึ้นได้จากการใช้คอมพิวเตอร์ หากใครกระทำความผิดตาม พรบคอมพิวเตอร์นี้ ก็จะต้องได้รับการลงโทษตามที่ พรบกำหนด แปด สิ่งที่ผิดกฎหมาย พรบคอมพิวเตอร์ หนึ่ง เข้าถึงระบบหรือข้อมูลของผู้อื่นโดยไม่ชอบ มาตรา ห้าถึงแปด สอง แก้ไขดัดแปลงหรือทำให้ข้อมูลผู้อื่นเสียหาย มาตรา เก้าถึงสิบ สาม ส่งข้อมูลหรืออีเมลก่อกวนผู้อื่นหรือส่งอีเมลสแปม มาตรา สิบเอ็ด สี่ เข้าถึงระบบหรือข้อมูลทางด้านความมั่นคงโดยมิชอบ มาตรา สิบสอง ห้า จำหน่ายหรือเผยแพร่ชุดคำสั่งเพื่อนำไปใช้กระทำความผิด มาตรา สิบสาม หก นำข้อมูลที่ผิด พรบเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ มาตรา สิบสี่ ให้ความร่วมมือยินยอมรู้เห็นเป็นใจกับผู้อื่นกระทำความผิด มาตรา สิบห้า แปด ตัดต่อเติมหรือดัดแปลงภาพ มาตรา สิบหก ความผิดที่เข้าข่ายความผิดตาม พรบ การเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยมิชอบ การเปิดเผยข้อมูลมาตรการป้องกันการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ที่ผู้อื่นจัดขึ้นทำเป็นการเฉพาะ การเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยไม่ชอบ การดักรับข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น การทำให้เสียหายทำลาย แก้ไข เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติม ข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยไม่ชอบ การส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์รบกวนการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ การจำหน่ายชุดคำสั่งที่จัดทำขึ้นเพื่อนำไปใช้เครื่องมือในการกระทำผิด การใช้ระบบคอมพิวเตอร์ทำความผิดอื่น การตกแต่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่เป็นภาพของบุคคล หนึ่ง การฝากร้านในเฟซบุ๊ก ไอจี ถือเป็นสแปมปรับ สองแสน บาท ส่ง เอส เอ็ม เอส โฆษณาโดยไม่รับความยินยอม ให้ผู้รับสามารถปฏิเสธข้อมูลนั้นได้ ไม่เช่นนั้นก็ถือเป็นสแปมปรับ สองแสน บาท ส่งอีเมลขายของถือเป็นสแปมปรับ สองแสน บาท กดไลค์ได้ไม่ผิด พรบ.คอมพิวเตอร์ ยกเว้นการกดไลค์เป็นเรื่องเกี่ยวกับสถาบัน เสี่ยงเข้าข่ายความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรือมีความผิดร่วม กดฮาร์ท ถือเป็นการเผยแพร่ หากข้อมูลที่แชร์ มีผลกระทบต่อผู้อื่น อาจเข้าข่ายความผิดตาม พรบ.คอมพิวเตอร์ โดยเฉพาะที่กระทบต่อบุคคลที่สาม ข้อ หก พบข้อมูลผิดกฎหมายอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ของเรา แต่ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าของคอมพิวเตอร์กระทำเอง สามารถแจ้งไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบได้ เจ็ด สำหรับแอดมินเพจที่เปิดให้มีการแสดงความเห็น เมื่อพบข้อความที่ผิด พรบ.คอมพิวเตอร์ เมื่อลบออกจากพื้นที่ที่ตนดูแลแล้วจะถือเป็นผู้พ้นผิด แปด ไม่โพสต์สิ่งลามกอนาจารที่ทำให้เกิดการเผยแพร่สู่ประชาชนได้ เก้า การโพสต์เกี่ยวกับเด็กเยาวชนต้องปิดบังใบหน้า ยกเว้นเมื่อเป็นการเชิดชู ชื่นชม ยกให้อย่างให้เกียรติ สิบ การให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตต้องไม่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือถูกดูหมิ่นเกลียดชัง ญาติสามารถฟ้องร้องได้ตามกฎหมาย สิบเอ็ด การโพสต์ด่าว่าผู้อื่น มีกฎหมายอาญาอยู่แล้ว ไม่มีข้อมูลจริง หรือถูกตัดต่อ ผู้ถูกกล่าวหาเอาผิดผู้โพสต์ได้ และมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท สิบสอง ไม่ทำการละเมิดสิทธิผู้ใด ไม่ว่าข้อความ เพลง รูปภาพ หรือวิดีโอ สิบสาม ส่งรูปภาพแชร์ของผู้อื่น เช่น สวัสดี อวยพร ไม่ผิด ถ้าไม่เอาภาพไปใช้ในเชิงพาณิชย์หารายได้